ฟังด,ด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแลวก็ติดตามสถาน,นการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่9ธันวาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าปัททะเดือด12แนวรบรายงานเพิ่มเติมบอกมาครับไทยเรายึดเนิน6 7 7ช่องอานมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับพล่มฐานคำเมนแตกตกเขาเป็นปุ๋ยเกลื่อนแนวรบเกลื่อนป่ากันเลยทีเดียวซึ่งก็ยังรวมไปถึงทัพเรือครับยิงจากภัคทะเลเนี่ยระอุตลอดแนวเลยกับบริเวณโซนจังหวัดตราดที่ยังดุเดือดอย่างต่อเนื่องคำเมนก็ยั เราได้กับพื้นดีบ้าน3หลังในตอนนี้อยู่ประกอบกับ F16 ของไทยเรากับริปเพนของไทยเราครับก็ขึ้นอลาวาแต่เช้าเรียกว่าข่าเอมิงกระเจิงกันเลยทีเดียวตั้งแต่แสงแรกของวันยังไม่เริ่มโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาตามต่อกันได้เลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นดีกันก่อนกลายเป็นว่าวันนี้เข้าสู่วันที่3ของการเะทิญเดือดกับขามินแล้วนะครับกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2แล้วก็จันทบุรีตราดเนี่ยจัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะอำเภอ พนมรักอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นั้นเสียงดังสนั่นวันไหวกับปืนใหญ่ของนักสอฝ่ายเนี่ยที่ระลมยิงใส่กันอยู่ในตอนนี้ซึ่งก็มีอัปเดตออกมาเลยครับเป็นรายงานล่าสุดนะฐานขมินมีการยิงบียมยี่สิบเ็ดตกใกล้กับโรงพยาบาลพนมรักก็ลกเลยทำให้ตอนนี้วุ่นกันเลยครับได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยและก็ชุดแพทย์เนี่ยเข้ามาอยู่ในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ขามินทำตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการวนลุปมาแบบเดิมก็ได้ก็คือยิงใส่พลเรือนยิงใส่ประชาชนไทยเราและรายงานอย่างเป็นนทาาางกรล่สุดใบ นับปีที่2ครับกับการสู้รบในวันที่10ธันวาคมนี้โดยมีการประทะก,กันเนี่ยเกิดขึ้นตามแนวรบหลักสี่จังหวัดชายแดนของไทยเราเลยได้แก่จังหวัดแรกครับพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็เปิดทั้งหมดเนี่ย5แนวรบกันเลยทีเดียวทั้งบริเวณพื้นที่ช่องจอมช่องเปลอช่องระยีก็จัดหนักจัดเต็มครับยิงปะทะก,กันอย่างดูเดือดรบไปถึงยังมีปราสาทคนาครับที่เราสามารถหยึดได้แต่ขมรก็ยังไม่ยอมยังระดมยิงบีเอ็มยี่สิบเอ็ดเนี่ย เข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและก็แนวรบปราสาทตาควายนะครับตาควายก็ยังถือว่าดุเดือดนะเขมิเขาก็อยู่พื้นที่ได้เปรียบมากกว่าบวกกับอาวุธบวกกับบอร์เกอร์ต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถรุกเข้าพื้นที่ได้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของทุนระเบิดอีกซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพปราสาทตาควายนะครับเราก็พร้อมสร้างใหม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดขมิอยู่ฐานตรงนั้นเราก็ต้องเอามาลงมาให้ได้นะครับรวมไปถึงยังมีอีกแนวรบช่องกลางและก็แนวรบปราสาทตาเมินทมตาเมินทมเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่ได้มีข่าวรายงานดุเดือดอะไรมากแต่ก็ยังมีการรบอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแล้วในวันนี้นะครับทุกแนวรบเนี่ยยังไม่ปรากฏการสูญเสียเลยและเหตุการณ์ก็ยังไม่ยุติลงยังมีการปุระเดือดอย่างต่อเนื่องอันนี้เฉพาะจังหวัดสุรินเท่านั้นนะครับก็เปิดไป5้าแนวรบส่วนจังหวัดศรีสะเกดครับก็มีการปุระหนักดูเดือดเช่นเดียวกันกับ,บกง ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ยุติลงเลยนะครับได้แก่แนวรบเขาพระวิหารครับในพื้นที่ช่องซัมเตโดนตวนภูผีสัตตโสมพนมประสิที่โศและก็ช่องตาเท่าก็ยังดวลปืนใหญ่กันอยู่นะครับแต่ว่าช่องซัมเตเนี่ยเหมือนเราจะ ยึดได้หลายศูย์เลยนะกับแนวรบพระวิหารนะครับขมรก็ยังขึ้นมาไม่ได้เขาก็พยายามจะรุกคืบเข้ามาเอาคืนส่วนอีกแนวรบหนึ่งครับก็เป็นแนวรบพระพรงห์วิหารนะครับอยู่บริเวณปราสาทพระวิหารนาผามอยแดงแล้วก็ห้วยตาเาเรียจุดนี้นะครับก็เป็นหนึ่งจุดที่ดูดเดือดแล้วก็ยังมีแนวรบภูมมะเขือช่องดูนเอาพรานยาวพรานหิน8ดก้อนซึ่งทั้ง3แนวรบนั้นก็ยังไม่มีรายงานผู้สูญเสียนะครับยังมีอีกหนึ่งแนวรบนะก็เป็นแนวรบช่องะเดาแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้รับรายงานกับการประทะเกิดขึ้นนี่เป็นแนวรบพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับหลักๆก,ก็มี4แนวรบแหละที่ขมรจ้องจะเดินขึ้นมายึดพื้นที่ฝั่งใยเราส่วนอีกจังหวัดหนึ่งครับจังหวัดอุบลราชธา,านีก็มีอยู่2แนวรบหลักนะครับมีการประทะเป็นระยะก็คือแนวรบช่องบกกับแนวรบช่องอันม้าดูเดือดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น2แนวรบเนี่ยแต่ว่าดูเดือดมากซึ่งทั้งสองแนวรบตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานการสูญเสียและเหตุการณ์ก็ยังไม่ยุติลงและจังหวัดบุรรรีีััมมยบกก็1แนนวหลใ่องสาต ได้เริ่มมีการปะทะกันาการครับซึ่งก็ยังไม่รับรายงานการสูญเสียและก็เหตุการณ์ยังไม่ยุติอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นอางการจากกองทัพพันที่2เองนะครับก็เดี๋ยวมาบอกแล้วว่า โอ้โหดูเดือดมากกับโซนกอร์นัปปี้สอนะครับคือรบกันแบบนหนักน่วงจดหนักจะเต็มเฉพาะพ,พื้นที่กอรนัปปี้สอเนี่ยก็ปาไปแล้ว10แนวรบ12แนวรบซึ่งขมรเมื่อเช้านี้เนี่ยก็มีการยิงปืนคอใส่ช่องโดนเอาหนักมากนะครับพร้อมกับป้อมปืนภาษาตาควายหรือว่าช่องอันมาคือระดมยิงปืนคอใส่ไทยเราแต่มีเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องครับเมื่อคืนนี้กลายเป็นว่าเนินหกเจ็ดในบริเวณบุ้ที่ช่องอันมาครับที่บอกว่าขมรอยู่สูงได้เปรียบเรายึดได้ยากเหลือเกินแต่สุดท้้ายแลว วันนี้ครับเราสามารถยึดเนิน677จากฝั่งเขมรได้ในบริเวณพื้นที่ช่องอันมาตอนนี้ก็เหลือเพียงกลับมาเคลียร์พื้นที่ซึ่งในจังหวะที่เราสามารถยึดได้นั้นเนี่ยเขมรก็ควบคุมสมรภูมิเนิน6.7 7เนี่ยอูยาวนานมากนะครับเพราะว่าเนินนี้มันสําคัญเป็นเนินสูงที่สุดในบริเวณช่องอันมาเลยใช้ยิงปืนใหญ่เนี่ยถล่มเข้ามาไทยอย่างต่อเนื่องเราเนี่ยก็สูญเสียมาโดยตลอดโดยเฉพาะฐานแดนไกลนะครับถูกถล่มยับเลยแล้วฐานในเราก็บาดเจ็บหลายคนแต่ก็มีวีรกรรมการยึดเนิน677ครับ เราก็ไปสูญเสียจาก10โทจิรวัตรมุ่งกลางจากอาวุธหนักของอาเมนที่ระดมยิงเข้ามาก็ต้องซาลุดีทหารกล้าด้วยนะครับที่ยอมแลกชีวิตเพื่อแผ่นดินเลยนะไม่ตอนนี้เราสามารถ ยึดเนิน6.7 7ได้แล้วหรือเปแค่การเข้าเคลียร์พื้นที่ยังไว,ว้วางใจไม่ได้นะครับเขมินาจมีการระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่ได้อย่างตออ่อเนื่องเหมือนเดิมเพราะว่าเนิตนตัวนั้นเนี่ยอย่างที่รู้กันเขาอยู่มานานแล้วก็เขาคุ้นชินพื้นที่ซึ่งเราก็ต้องระัดระวังแล้วควบคุมพื้นที่ตัวนั้นเอาไว้ให้ได้สถานการณ์ก็เข้าขั้นดุเดือดรบแตกหักกันไปแล้วนะครับฐานในเราก็ซันวูวปืนใหญ่โจมตีจังหวัดอุดรมีชัยจังหวัดพระวิหารตั้งแต่ช่วง5นาฬิกาของวันนี้เลยยังมีอีอออกกกรรราายงงนนคคั erm บบบบ็ืืเ่ิ ได้ขึ้นบินว่อนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับเพื่อที่จะไม่เขมนยิงศาตเวมีสิรเเนี่ยเข้ามาในบื้นที่พลเรือนก็พอขึ้นไปแล้วเนี่ยปฏิบัติการ100%เซนต์ะครับทิ้งไข่ตรงเป้าต่อเป้าหมายทางนานับับูชาเราก็เห็นได้ว่าฐานแตกยับเยินเลย มีคลิปออกมาจากฝั่งกัมบพบูชาเองไม่ใช่ฝั่งไทยเรานะครับฝั่งกัมบพบูชาเนี่ยฐานแตกยับเยอะมากแล้วก็วิ่งหนีกันหุดหลุดแต่หนึ่งรายงานที่สําคัญไม่แพ้การที่เราต้องเฝ้าระวังกันเลยครับมีฝูงบินโดนของขเขมรเนี่ยบินทั่วบริเวณช่องอันม้าก,กับช่องบกแล้วก็เนิน500ลากยาวไปถึงอ่างเก็บน้ําพรานเสือเลยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นลําที่มีติดระเบิดนะ แล้วลำที่เหลือก็บินคุ้มกันแล้วก็หาเป้าหมายจุดนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าโดนนี่แหละเป็นสิ่งที่เรารับมือยากที่สุดเพราะมันไม่มีเสียงเลยซึ่งก็มีทั้งอาวุธวิถีโค้งอาวุธวิถีตรงเลยครับที่ยิงเข้ามาตกในพื้ที่ฝ่ายไทยเราทั้งช่องโดนเอา แต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยก็ปลอดภัยคาดว่าอาจจะเป็นลูกคอ100มิลลิเมตรอันนี้ก็เป็นการอัปเดตในพื้นที่กองรับพาคที่2นะครับเป็นการอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับกองทัพภาคที่1ตอนนี้ตั้งแต่เวลา7นาฬิกาเช้าตู่เลยครับทับพภาคหนึ่งเนี่ยก็ยิงต่อต้านปืนคอของข้าศึกอย่างขามินได้ก็น่าจะยังระอุดูเดือดกันเหมือนเดิมัางหนองยาแก้วหนองจานแล้วก็บ้านคลองแผงซึ่งถึงแม้ว,ว่าเราจะรุกคืบเข้าไปยึดได้เนี่ยแต่ขมินก็ยังระดมยิงไม่หยุดตอนนนี้้้เเมมรรกก็ิ่บบ่วววแลาาท แนวจริงเอาจังขนาดนี้ไลบุดีเนี่ยเราสามารถยึดได้แต่ว่าแนวรูปหลักๆภาษาตาควายครับที่เรายังคาราคาซังอยู่ในตอนนี้เพราะขมรนก็ ไม่ได้ยอมเหมือนกันส่วนอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงกองทัพเรือกันบ้างโอโหตอนนี้ดูเดือดถึงขั้นส่งเรือหลวงเทพาครับยิงปืนใหญ่จากภาคพื้นดินภาคพื้นทะเลเนี่ยเข้าพื้นที่ยุทธศาสตร์เพื่อที่จะถล่มบ้าน3ามหลังในยุทธการตราดปราบปอระปักตอนนี้ยังดูเดือดมากนะครับเสียงปืนยังไม่หยุดไม่หย่อนเลยตลอดตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาน่าจะปาไป20ชั่วโมงแล้วที่ยิงกันกระหน่ำเลยเกินซึ่งก็เป็นกองทัพเรือของเรา,เรานะครับได้ส่งทหารนาวิกโยธินเข้าะะพ จอบรากจังหวัดตราดตั้งแต่วันที่เเลยแล้วการปะทาเนี่ยเป็นเวลาหลายสิบชั่วโมงแล้วนะครับนาวิกก็ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาครับได้ขุดบังเกอร์เป็นคูนเลตที่หลบกำบังก่อนใช้อาวุธหนักปืนใหญ่เนี่ยตอบโต้ฝั่งไทยเราทําให้กองกําลังเนี่ยต้องลาดถอยออกมาคือเราเข้าไปในพื้นที่บ้านสามหลังได้แล้วนะครับแต่ว่าเรายังอยู่ในพื้นที่ไม่ได้เพราะไม่มีที่กำบังไม่มีอะไรเลยก็เลยต้องถอยกลับมาใหม่แล้วใช้ปืนใหญ่เนี่ยยิงนาเข้าไปก่อนซึ่งขมรก็ตอบโต้บบ้้กกลลััับบบมมมาาแแนนนนนนเเเหืืออวช่่งย็ี้ กองทับเรือก็ส่งสารไปยังเรือหลวงเทพาเพื่อที่จะให้ยิงซับพอร์ต ด้วยปืนใหญ่เพื่อเข้ายึดพื้นที่บ้านสามหลังได้สักทีหนึ่งจึงกลายเป็นทำลายถานที่บ้านกัมพูชาไปแล้ว80%ด้วยกำลังนาวิกยโยธทินจนสุดท้ายครับเราก็สามารถเผาทำลายบ้านสามหลังได้สำเร็จรวมถึงตัวบังเกอร์ที่คาดว่าจะใช้ในการเก็บยุทโธป,ปกรณ์ซึ่งก็ถูกทำลายไปด้วยเช่นกันแล้วหลังจากการปฏิบัติการนะครับกองเรือก็ดำเนินการให้กำลังพลและเรือรบตรวจการเนี่ยมาต่เวนตลอด24ชั่วโมงเลยและถูกยกกระดับสู่สภาวะพร้อมรบซึ่งอาวุธประจำเรือทุกชนิดเนี่ยก็ถูกเตรียมพร้อมเต็มกำ สนองสถานการณ์ทันทีอันนี้เป็นรายงานที่เป็นข่าวดีมากนะครับเราสามารถเข้าตีเข้ายึดบ้านสามหลังได้แล้วแล้วก็เผาทําลายเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกได้เลยว่าเอาจะช่วยพี่น้องทหารแนวหน้าทุกนายนะครับที่เสียสละเพื่อชาติและต่อต้านคขมรได้แบบนี้การที่เขมรจะมาลุกลานเราเราขอตอบโต้ไปก่อนลุกลานเข้าไปก่อนลุกยึดพื้นที่ เนินจุดสูงได้เปรียบเอาให้สุดเลยและขณะที่ผมรายงานอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องบินรบ F16 นั้นแล้วก็คริปเพนก็ได้บินไปทิ้งไข่ใบใหญ่ในเป้าหมายทางทหารนะครับในพื้นที่ช่องอันม้าและก็ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากเราสามารถที่เนินสูงได้อย่างที่ผมบอกเลยคม้มเมนก็ระดมยิงปืนใหญ่ปืนคอหรือว่าเบ2 1เนี่ยสาดเข้าใส่ที่มั่นฐานของเราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันหลังจากนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าช่วงเช้าตู่เนี่ยพาราเดือดกันหนักมากคงต้องรอติดตามกันอย่างตัวนื่องเลยก็เฝ้าระวังไปด้วยกันเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าเดีในคลิปหน้าครับสาหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย